สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เก็บยางสวนเถ้าแก่เนาะ ก็เก็บมาได้เกือบครึ่งแล้วครับ นี่เป็นกองแรกเนาะ สวนเถ้าแก่ก็มีสามกองนะครับ หยอดน้ำกรด มีดสุดท้ายมีดเดียว สภาพยางมันก็สิโคโลเคเลจั่งซี้นะครับ บ่เนียนนะครับ บ่เนียนปานใดครับ แต่ก็ได้อยู่ ขายได้อยู่ แต่มันสิบ่ค่อยงามนะครับ ก้อนยางบ่ค่อยงาม แต่ว่ามีดสุดท้ายนี่ต้องหยอดพี่น้อง คันพี่น้องบ่หยอดมันก็บ่แข็ง ต้องถ่าไปประมาณ 2 มื้อ จั่งสิขายได้พี่น้อง เดี๋ยวก็มาใส่สอบน้ำตาลให้เก่าพี่น้อง ได้เก็บแล้วจั่งมาใส่สอบ ถ้าเบิ่งครับว่าสิได้ราคาเท่าใด งวดนี้ผมไปขายเองครับ เถ้าแก่ไปธุระ แล้วสิไปขายร้านใหม่พี่น้อง บ่ได้ขายร้านใกล้ละ คือว่ามันปีใหม่พี่น้อง เขาหยุดปีใหม่ ร้านอยู่ใกล้เขาปิด ต้องไปไกลกว่าเก่าพี่น้อง ถ้าเปิดก็วันที่ 4 วันที่ 5 คือสิขี้คร้านแกะนะครับ ก็เลยไป ร้านนี้บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง แต่ก็เจ้าเดียวกันแหละ แต่ว่าคนละสาขาครับ แต่เขาสิฮ้ายกลับมาหรือเปล่า บ่ได้หยอด หยอดมีดเดียวนะครับ ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้าลุ้น ก็มาฮอดร้านแล้วพี่น้อง ถ่ายบ่ค่อยละเอียดปานใดครับ กำลังขึ้นยาง มีร้านนี้ร้านเดียวรับซื้อนะครับ วันที่ 29 นะครับ ธันวา เขาปิดปีใหม่กันเบิดพี่น้อง อันนี้ยางในขึ้นรถ พาไปเบิ่งยางหลังรถพี่น้อง ได้แปดสอบพี่น้องงวดนี้เนาะ ได้แปดสอบพอดี อันนี้ก็น่าสิกำลังเอายางขึ้นไป วันที่ 28 เขารับซื้อมื้อสุดท้ายครับ มื้อวานนี้ มื้อนี้ก็ร้านทั่วไปนะครับ มื้อวานนี้เซารับซื้อ มื้อนี้ก็ เดี๋ยวไปแล้วครับ ฮอดคิวแล้ว กะขายแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มาฮอดบ้านละ เอาให้เบิ่งบิลเนาะ ครับ ขายวันที่ 29 พี่น้อง หากะได้ลงคลิป ได้ 416 โลพี่น้อง ได้น้อยกว่างวดแล้วเนาะ ได้โล 21 บาทพี่น้อง ยางหกมีด หยอดน้ำกรดมีดเดียว ได้โลละ 21 บาทอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่เป็นฮ้ายปานใดเนาะ ก็บ่เห็นว่าจั่งใดเด้อพี่น้อง หรือเขาอาจสิบ่ว่าหยังก็ได้เนาะ เขาอาจสิ คันยางบ่งามก็หักราคาไปเลยจั่งซี้ บ่ได้มาเว้าว่ายางเจ้าบ่งามเด้อ หยังประมาณนี้ครับ แต่ก็ได้โล 21 บาท บ่หยอดน้ำกรดเลยก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ หยอดไหมพี่น้อง หยอดมีดสุดท้าย หรือพี่น้องสิบ่หยอดจักมีดก็ได้ แต่ว่ามีดสุดท้ายพี่น้องก็ถิ่มไว้จัก 2 มื้อ แล้วก็จั่งไปขายนะครับ ประมาณนี้ครับ ยางหกมีดนะครับ สวนนั่น สวนเถ้าแก่ครับ สวนนั่นแหละครับ 11 ไร่ ยาง 1,600 850 ต้นพี่น้อง ได้ 416 โล หกมีด กรีดมื้อเว้นมื้อพี่น้อง บ่ได้ทายา แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ปีละเทื่อ ก็พ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ